สวัสดีครับ FC ทุกคนก็มากินข้าวด้วยกันเด้อครับ กินกับ กุ้งจ่อมครับ วันนี้เมนู เด็ดวันนี้ก็ มีอะไร ก็กินไปก่อนครับ ยุคโควิดเนี่ยออกไปเที่ยวไหนก็ใส่แมสด้วยครับออกก่อนออกจากบ้าน นี่ก็ เขียดย่างครับ ไฟแรงไปหน่อยครับ น้ำจิ้มสูตรแบบบ้านๆครับ ทำเองครับ ไม่มี ผักมาประกอบด้วยครับ หายากครับผักช่วงนี้ อยู่ในตลาด <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ กินกันนี่ไปก่อนครับเนี่ยลูกโดด ทีเด็ดของเรา ครับ เขียด ไปส่งมาครับ กินข้าวด้วยกันด้วยครับ แซ่บ เนี่ยกุ้งจ่อม ใส่ลูกโดด สดๆจากสวน พริกสดๆจากสวน นี่ครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ นี่ก็เขียดอีโม่เขียดขี้โม่โอ้ไม่ใช่ขี้โม่ <laughs> เขียดอีโม่คุณโม่ ไข่ ส่งมาครับ จิ้มกับน้ำจิ้ม กินแบบอาหารอีสาน จิ้มนี่ก็ได้ครับเนี่ย จิ้มประจำนี่ก็ได้ ประจำเนี่ยทำเองครับ ท่านใดอยากรู้วิธีการทำก็ วิธีทำกุ้งจ่อมทำแบบบ้านๆ ดูที่ช่อง อีสานซอกลาวครับ เนี่ยวิธีการทำกุ้งจ่อม แซ่บๆ เขียดย่างกินกับกุ้งจ่อม ทำได้ครับทำเองกินเองเนี่ยอร่อยด้วย
นิดนึง
วันนี้หลานไม่ค่อยจะกวนเลย วิ่งได้เขียดไปตัวหนึ่งครับ กัดกินเล่นอยู่เนาะ นี่ว่าไม่ได้เลยเนาะ พี่น้อง FC ทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป คลิปหน้าจะทำคลิปอะไรก็ต้องติดตามนะครับ ว่าหลานได้ยินก็มากวนเลยเว้ย หลานได้ยินมากวนแล้ว จับเขียดไปกิน โอ้ย กินเล่นนะว้า <laughs> เอ้ย แซ่บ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  ยกโป้หน่อยดิ อร่อยไหม เด็กสร้าง <laughs> โอ้ย มันกินตีนกบ <laughs> โอ้ เขียด <laughs> อร่อยไหม เคี้ยว เคี้ยวให้ละเอียด ไม่ต้องติดคอ <laughs> ครับ สวัสดีครับ แซ่บแซ่บ เนี่ย อาหารอีสาน กุ้งจ่อม เขียดอีโม่